ป๋าเอาบูเข้าบ้านเลย เอาบูเข้าบ้าน น่านไปไหนแล้วนุ่นพี่แอนไปไหนแล้วพี่แอนมานี่ พี่แอนวิ่งมา เขาปะทะคมเขี้ยวกันนิดหน่อยลูกไม่มีอะไรมากเลยพี่แอน พี่แอนอย่าไปห้ามศึกกับเขานะ ศึกนี้พี่แอนไม่เกี่ยว
เข้าไปเลยกล้วย กล้วย เข้าไปเตี้ย
ไปลูกไปแล้ว
จะได้มีความสุข ป๋าไล่ศัตรูลูกไปแล้ว
ไล่ศัตรูหมดแล้วศัตรูไล่หมด
เดี๋ยวนะลูกนะ โทรหาลุงหลวง
แอนบอกแอนรอเอาลูกใหม่มาสิลูกใหม่ หาวหาววดหาววด
หมุน3 รอบ
นะมีเสียงน้องคอย พี่แอนเล็งดีๆลูกโอ้ยเล็งดีๆอ้าว มีฮื้อด้วย
ใจเย็นใจเย็นลูกอีกสัก2 เที่ยวนะออกกำลังกายก่อนครับโอ้โหหนูจะได้แข็งแรงโอ้โห พุ่งได้สูงมากเลยโอ้โห ตีลังกาหลังลูก
โอ้ยมีมงมีมง กรวบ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  มารีบอกแบ่งบ้างสิ <laughs> ให้พี่แอนเยอะๆให้พี่แอนเยอะๆหน่อย
โอ้ยวันนี้กินเรียบร้อย ไม่มุมมา
นี่พี่แอนไม่มูมามด้วยแงบ <laughs> โอ้ อร่อย
แทบจะเอามือไปด้วยเลย
บูอยู่ข้างหลัง ให้มารีหน่อยให้มารีหน่อย แบ่งให้มารีด้วยนะ เงียบเงียบเงียบใจแอนอร่อยจังครับ เห็นปลาคอให้ใหม่แล้ว
ลิ้นจะกระจี้ไหม
มารีกินจังเลย แบ่งให้พี่บูอันนึงได้ไหมให้พี่บูอันหนึ่งให้บูอันหนึ่ง พี่การให้บูอันหนึ่ง
อย่างงับพนันพี่บู
<laughs> มารีใจเย็น
ใจเย็นๆใจเย็นๆแกะซองใหม่ก่อน
แกะท้องอะไรก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้โห
นะเออนั่งให้เรียบร้อย
ให้เรียบร้อยด้วย อร่อยจังครับถุงที่สองแล้วครับ
แอนบอกว่าป้อนประชดป่ะเนี่ย
มารีพอแล้ว โอ้พี่บูให้บูอันได้ไหมพี่บูขู่อยู่ข้างหลัง
โบ งับอ่ะไม่งับด้วยล่ะ
<laughs> สลับมาให้พี่แอนพี่แอนด้วย โอ้โหพี่แอนอร่อย
ทำไมกินโมมามให้ล่ะลูก
อร่อยอ่ะ พี่เอ๋ลองกินแล้วมันจืดๆไม่มีรสชาติเลยเลย มารีพอแล้วไม่เอา <laughs> ดูน้ำลายฟอดเลยน้ำลายฟอด
ทำไมเงี้ย อ่ะชิ้นสุดท้าย
ชิ้นสุดท้ายลูกอาหมดแล้วครับ
เก่งมากค่ะ หมดแล้ว
แอนพี่ๆกลับแล้ว ใจแอนพี่ตู่กลับแล้ว เล็กออกไปให้พ้น ใจแอนไม่ชอบรีบเร็ว เร็วไปคนเดียวก่อนเดี๋ยวเพเปิดให้ แอนไม่ชอบพี่เล็ก เหนื่อยเด้ ทั้งวิ่งทั้งหอบแฮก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 เลยวันนี้แอน ต้องไปลาน้องก่อนเร็ว พี่ตองแล้วพี่แอนไปไหนอีกแล้ว คึกคัก ไปนู่นละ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  แล้วพี่ตองกลับบ้านแล้วครับลูก แอนบอกกูเหนื่อยแอนบอกกูเหนื่อย เหนื่อย ไม่สอนแล้ว นอนแล้วเหนื่อย ไม่หาอ๋อหาป่าไม่หาป่าไม่หาตองหาป่า บูมาอีกละ
ขาเข้าไปไม่ได้ลูก
นี่บ้านช่องจะไม่กลับกันจริงๆเหรอเนี่ย เร็วๆดิหมาบอกขยะรออาหาร ไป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 พี่แอนพี่แอนเตะไปไหนกัน แอนเห็นใครอ่ะ
บล็อกเตรียมตัวป้า บล็อกเตรียมตัวอยู่ใช่ไหมเนี่ย
บล็อกไปบล็อกเข้าไป
เข้าบ้านก็ลุกไป
มานี้บล็อก
ไป